สวัสดีค่ะวันนี้พี่พิกปั่นจักรยานสองล้อแบบแม่ปล่อยแบบแบบใครไม่ต้องจับได้แล้วค่ะ
สุดยอดเลย ภูมิใจไหม ภูมิใจไหมคะ ภูมิใจ ไอหมา ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่
ตัวเราเอง
ที่ตัวเราเองอ่ะระวังรถค่ะแป๊บนึง
ตัวค่ะ เดี๋ยวพี่คลินที่นิชาหนูจะมาปั่นจักรยานสองล้อให้ดูค่ะ
อ่ะโอเค ไป เอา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 อะไรอะไร ตั้งสติก่อนค่ะ ไป
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ไป คลิก ตั้งใจ เยี่ยมค่ะ อ่ะแล้วลองหาวิธีเบรก อ่ะหนูใช้เบรกมือช่วยก็ได้นะ วิธีเบรกอ่ะ แล้วพอมันชะลอใช่ไหม รู้สึกดีไหม เบรก เยี่ยมไปเลย ไปเข้าบ้านพรุ่งนี้ตื่นมาตีห้าครึ่งเลยนะ โอเคไหม
วิ่งกับหนูนะ